ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปเกี่ยวกับการจำแนกสารทำไมต้องมีการจำแนกสารเพราะว่าสารในปัจจุบันมันมีหลายชนิดนะครับจึงจำเป็นต้องมีการจำแนกเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำแล้วก็ง่ายต่อการเรียนรู้นะครับทีนี้การจำแนกสารมันมีหลายเกณฑ์มากนะครับวันนี้เราจะเอาเกณฑ์เกี่ยวกับเนื้อสารครับ เมื่อเราใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์นะครับเราจะแบ่งสารออกเป็นสองกลุ่ม หนึ่งก็คือเราเรียกว่าสารเนื้อเดียว นะครับเรียกสารเนื้อเดียว สองก็คือสารเนื้อผสมครับสารเนื้อผสมนะเนื้อเดียวกับเนื้อผสม ทีนี้สารเนื้อเดียวก็จะแบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์ครับ กับสารละลาย สารบริสุทธิ์ จะมีธาตุ นะครับแล้วก็มีสารประกอบ ส่วนสารละลายนะครับ ก็จะมีตัวละลายกับตัวทำละลายนะครับถ้าเราแบ่งถึงองค์ประกอบ สารเนื้อผสมนะครับก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับก็คือสารคอลลอยด์แล้วก็สารแขวนลอย นะครับ
สารละลายไม่ใช่สารบริสุทธิ์ แต่สารประกอบเป็นสารบริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าสารประกอบโซเดียมคลอไรด์เป็นสารบริสุทธิ์ ดังนั้นสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย จึงเป็นสารละลายไม่ใช่สารบริสุทธิ์อีกต่อไป
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน <coughs> เอ้ยขอโทษทีค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง อืม น้องๆเคยรับประทานยาแก้ไอชนิดน้ำแบบนี้ไหมคะ พอจะรู้ไหมว่ารสชาติของน้ำยาแก้ไอชนิดนี้เป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ยาแบบนี้ส่วนใหญ่มีรสหวานเป็นของเหลวสีออกน้ำตาลเข้มหรือดำ มีกลิ่นของยาซึ่ง แรงทีเดียวค่ะ ยาน้ำแก้ไอแบบนี้จัดเป็นสารละลายชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นเนื้อเดียว ใส ไม่มีตะกอน มีรสหวาน จากส่วนประกอบของน้ำตาล มีกลิ่นแรงจากตัวยา มีสีจากสารแต่งสี นอกจากยาน้ำแก้ไอแล้ว น้องๆคิดว่ามีสารอะไรอีกบ้างนะที่จัดเป็นสารละลาย ซึ่งเราเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ติ๊กตอกติ๊กตอกตัวอย่างสารละลายที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน เช่น น้ำเชื่อม น้ำแดง น้ำยาบ้วนปาก น้ำปลา เป็นต้นค่ะ เห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วน้องๆพอจะบอกความหมายของสารละลายได้ไหมคะว่าสารละลายคืออะไร เราไปทำความรู้จักสารละลายให้ดียิ่งขึ้นกันค่ะ สารละลายหรือ solution คือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน เอ ถ้าสารละลายเกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปผสมกัน น้องๆคิดว่าในน้ำเชื่อมที่แม่ค้าใช้ใส่ลงในชานมไข่มุกที่เห็นในภาพนี้ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ในน้ำเชื่อมมีองค์ประกอบสองอย่างคือน้ำกับน้ำตาล ดังนั้นน้ำเชื่อมก็คือสารละลายชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่สารละลายไม่ได้มีแต่สถานะของเหลวนะคะ สารละลายยังมีสถานะเป็นของแข็งและก๊าซด้วย เรามาดูตัวอย่างสารละลายในสถานะของแข็งกันค่ะ สารละลายในสถานะของแข็งเช่น ทองเหลืองที่นำมาทำภาชนะทองเหลือง เป็นสารละลายซึ่งประกอบด้วยทองแดงและสังกะสี ทอง สิบแปด เค หรือที่เราเรียกกันว่าทอง เค เฉยๆ เป็นสารละลายซึ่งประกอบด้วยทองคำ ทองแดงและเงินค่ะ จริงๆแล้วทอง เค เนี่ยนะคะ มีตั้งแต่ทอง เก้า เค สิบ เค สิบแปด เค หรือ ยี่สิบสี่ เค เลยทีเดียว ซึ่งตัวเลขหน้า K ก็เป็นการบ่งบอกว่ามีปริมาณทองคำอยู่เท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งยิ่งเลขหน้า K เยอะก็แปลว่ายิ่งมีทองเยอะนั่นเองค่ะ สำหรับทอง สิบแปด เค ที่เราเห็นอยู่ในภาพก็มีองค์ประกอบของทองคำอยู่ร้อยละ เจ็ดสิบห้า นั่นเองค่ะ ส่วนทองแดงและเงินนั้นก็มีสัดส่วนร่วมกันเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ สารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งยังมีนาคที่ใช้ทำเข็มขัดหรือเครื่องประดับของคนโบราณด้วยค่ะ ซึ่งนาคนั้นประกอบด้วยทองแดง ทองคำ และเงิน สังเกตไหมคะว่านาคนั้นมีองค์ประกอบเหมือนกับทอง สิบแปด เค เลย แต่ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันที่ปริมาณขององค์ประกอบแต่ละชนิดค่ะ คราวนี้ลองมาดูสารละลายในสถานะก๊าซกันบ้าง น้องๆพอจะนึกออกไหมคะว่าอะไรบ้างที่เป็นสารละลายในสถานะก๊าซ สารละลายในสถานะก๊าซได้แก่อากาศที่เราใช้หายใจนั่นเองค่ะ อากาศในชั้นบรรยากาศที่เราอาศัยอยู่หรืออากาศที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เป็นสารละลายที่มีองค์ประกอบเป็นก๊าซหลายชนิด องค์ประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในอากาศคือก๊าซไนโตรเจน และยังมีองค์ประกอบเป็นก๊าซชนิดอื่นๆ เช่น ออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซชนิดอื่นๆ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันอยู่นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าสารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันสารใดบ้างที่จัดเป็นสารละลาย สารใดบ้างที่ไม่ใช่สารละลาย สิ่งแรกน้ำเกลือ เอ น้ำเกลือจัดว่าเป็นสารละลายไหมคะ ถ้าเราลองคิดดูตามความหมายของสารละลายแล้ว สารละลายคือสารที่เกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ผสมกันเป็นเนื้อเดียว ดังนั้นคำตอบคือใช่แล้วค่ะ น้ำเกลือจัดเป็นสารละลาย เพราะว่าในน้ำเกลือประกอบด้วยองค์ประกอบสองชนิด คือเกลือและน้ำ เมื่อผสมกัน เกลือจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ และมีลักษณะใสค่ะ อันที่สอง น้ำแข็ง ใช่สารละลายไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ สารละลายคือสารที่เกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ผสมกันเป็นเนื้อเดียว ดังนั้นคำตอบคือ ไม่ใช่ค่ะ น้ำแข็งไม่ใช่สารละลายนะคะ อย่าสับสน เพราะถึงแม้ว่าน้ำแข็งจะละลายได้ แต่การละลายของน้ำแข็งนั้นหมายถึงการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเรามาดูองค์ประกอบของสารในน้ำแข็งหลังจากที่เปลี่ยนสถานะเป็นน้ำ เราจะพบว่าน้ำนั้นเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวไม่มีสารชนิดอื่นผสมอยู่ เราจึงไม่นับว่าน้ำแข็งเป็นสารละลายค่ะ ต่อมาน้ำอัดลมใช่สารละลายไหมนะ ให้เราลองคิดดูว่าในน้ำอัดลมน่าจะมีองค์ประกอบกี่อย่างและมีลักษณะปรากฏเป็นอย่างไรบ้าง และคำตอบก็คือใช่แล้วค่ะ เพราะในน้ำอัดลมประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆคือน้ำ น้ำตาล สารแต่งสีและสารแต่งกลิ่นผสมเข้าด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกันและมีลักษณะใสค่ะ แล้วทองเหลืองที่เอามาทำกระทะย่างหมูกระทะแบบนี้ล่ะคะใช่สารละลายหรือเปล่าคุ้นๆใช่ไหม ใช่แล้วค่ะทองเหลืองจัดเป็นสารละลายน้องๆคิดว่าเพราะอะไรเอ่ย ทองเหลืองเป็นสารละลายในสถานะของแข็งที่นับว่าทองเหลืองเป็นสารละลายก็เพราะว่าทองเหลืองประกอบไปด้วยองค์ประกอบสองอย่างด้วยกันก็คือทองแดงและสังกะสีนั่นเองค่ะ หลังจากทำความรู้จักกับสารละลายกันไปบ้างแล้วน้องๆคงพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสารละลายคืออะไรและสารใดบ้างที่จัดเป็นสารละลายคราวหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับองค์ประกอบของสารละลายให้ดียิ่งขึ้นสำหรับคลิป สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสารละลายให้มากขึ้นและหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้ก็คือการระบุตัวละลายและตัวทำละลายค่ะแต่ก่อนจะเริ่มไหนลองมาทบทวนความรู้กันหน่อย จากคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าสารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันสารละลายมีทั้งสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส สารละลายนั้นประกอบไปด้วยองค์ประกอบสองส่วนด้วยกันค่ะก็คือ หนึ่ง ตัวละลายหรือ solute สอง ตัวทำละลายหรือ solvent โดยที่อนุภาคของตัวละลายกระจายตัวอย่างสม่ำเสมออยู่ในอนุภาคของตัวทำละลาย แล้วตัวละลายและตัวทำละลายคืออะไร ตัวละลายหมายถึงสารที่ถูกตัวทำละลาย ละลายให้กระจายออกไปทั่วในตัวทำละลาย โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมีต่อกัน หรืออาจเป็นสารที่มีปริมาณน้อยกว่า ส่วนตัวทำละลายหมายถึงสารที่มีความสามารถในการทำให้สารต่างๆละลายได้ โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารนั้น ซึ่งจะมีสถานะเดียวกันกับสารละลาย หรืออาจเป็นสารที่มีปริมาณมากกว่านั่นเองค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าสารใดเป็นตัวละลาย สารใดเป็นตัวทำละลาย เราใช้เกณฑ์ใดในการระบุกันนะ เมื่อเราต้องการระบุตัวละลายและตัวทำละลายนะคะ เราจะพิจารณาจาก หนึ่ง สถานะและ สอง ปริมาณของสารองค์ประกอบในสารละลายนั่นเองค่ะ เรามาลองพิจารณาจากสถานะขององค์ประกอบในสารละลายกันก่อนค่ะ สารละลายที่ประกอบด้วยสารที่มีสถานะต่างกัน ถ้าสารใดมีสถานะเหมือนกับสารละลาย สารนั้นจะจัดเป็นตัวทำละลาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสารที่มีปริมาณมากที่สุด นอกนั้นสารอื่นๆจัดเป็นตัวละลายค่ะ ดังนั้นของแข็งสีฟ้าในภาพนี้จัดเป็นตัวละลาย และของเหลวใสในภาพจัดเป็นตัวทำละลาย เพราะว่าของเหลวใสนี้มีสถานะเดียวกับสารละลายสีฟ้าใสนั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าองค์ประกอบในสารละลายมีสถานะเดียวกัน เช่น ของเหลวกับของเหลว เราจะระบุว่าสารที่มีปริมาณมากที่สุดจัดเป็นตัวทำละลาย สารอื่นๆที่เหลือจัดเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ ดังนั้นของเหลวสีม่วงในหลอดหยดจัดเป็นตัวละลาย เพราะมีปริมาณน้อยกว่า ส่วนของเหลวใสในขวดจัดเป็นตัวทำละลาย เพราะมีปริมาณมากกว่าค่ะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจมากขึ้น เรามาลองระบุตัวละลายและตัวทำละลายจากตัวอย่างนี้กันดูค่ะ สารละลายนี้คือน้ำเชื่อม ก่อนอื่นเรามาลองดูว่าน้ำเชื่อมมีสารอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบ น้ำเชื่อมนั้นประกอบไปด้วยน้ำและน้ำตาลทราย ซึ่งน้ำมีสถานะเป็นของเหลว และน้ำตาลทรายมีสถานะเป็นของแข็ง องค์ประกอบทั้งสองนี้มีสถานะต่างกัน ดังนั้นเราจะพิจารณาดูว่าสถานะของสารใดหน้าที่เหมือนกับสารละลายสุดท้าย ซึ่งก็คือน้ำเชื่อม ใช่แล้วค่ะ น้ำมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกันกับน้ำเชื่อม ดังนั้นเราจะระบุว่าน้ำคือตัวทำละลาย และน้ำตาลทรายคือตัวละลายนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างอีกสักข้อ เวลาเราชงน้ำผึ้งมะนาวดื่ม น้องๆคิดว่ามีสารอะไรเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในเครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวบ้างคะ น้ำผึ้งมะนาวมีส่วนประกอบหลักๆคือน้ำเปล่าน้ำผึ้งและน้ำมะนาว ซึ่งทั้งสามสารนี้มีสถานะเดียวกันทั้งหมดเลยคือเป็นของเหลว ถ้าเป็นเช่นนี้เราจะพิจารณาที่ปริมาณของแต่ละองค์ประกอบค่ะ สูตรน้ำผึ้งมะนาวที่อร่อยจะใส่น้ำหนึ่งถ้วยเท่ากับประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำผึ้ง สองช้อนโต๊ะเท่ากับประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร และน้ำมะนาว สองช้อนชาเท่ากับประมาณ สิบ มิลลิลิตร จากสูตรนี้สารใดมีปริมาณมากที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำมีปริมาณมากที่สุด ดังนั้นเราจึงระบุให้น้ำคือตัวทำละลาย และน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวคือตัวละลายนั่นเองค่ะ พอเข้าใจกันบ้างหรือยังเอ่ย ไหนคราวนี้เราลองมาดูสารละลายที่เป็นของแข็งกันบ้างนะคะ ทอง สิบแปด เค ประกอบด้วยทองคำร้อยละ เจ็ดสิบห้า ทองแดงร้อยละ สิบหก และเงินร้อยละ เก้า ทั้งทองคำ ทองแดงและเงินต่างมีสถานะของแข็ง ใครคือตัวละลายและตัวทำละลาย เราลองดูว่าสารตัวไหนมีปริมาณมากที่สุดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ทองคำมีปริมาณมากที่สุด เราจึงระบุให้ทองคำเป็นตัวทำละลาย ส่วนทองแดงและเงินมีปริมาณน้อยกว่าตามลำดับ จึงระบุให้เป็นตัวละลายค่ะ มาดูสารละลายในสถานะก๊าซกันบ้าง สารชนิดนี้จำเป็นต่อชีวิตของเรามาก อากาศนั่นเองค่ะ อากาศก็เป็นสารละลายชนิดหนึ่งในสถานะก๊าซ ซึ่งประกอบด้วยไนโตรเจนร้อยละ เจ็ดสิบแปด ออกซิเจนร้อยละ ยี่สิบเอ็ด อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆ รวมประมาณร้อยละหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดล้วนมีสถานะก๊าซ แล้วสารใดเอ่ยที่เป็นตัวทำละลาย น้องๆลองดูสิคะว่าสารไหนมีปริมาณมากที่สุด ใช่แล้วค่ะ ไนโตรเจนเป็นตัวทำละลายนั่นเอง เพราะว่ามีปริมาณมากที่สุด ที่เหลือคือออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ อาร์กอน และแก๊สอื่นๆ เป็นตัวละลายที่ละลายอยู่ในไนโตรเจนนั่นเองค่ะ